เจ้า
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Rookie X2 นะครับ <laughs> น้ำลายแม่งกระเด็นนะครับ วันนี้คือผมจะมาอะไรวะ ตัวอะไรนะ เขาจะมาทำอะไรนะวันนี้ ฮ
ฮะ
ะ จะมาดูตลาดมืดนะครับ
ฮะ
ผมจะมาดูตลาดมืดในFree Fire นะครับ ราคาตลาดมืดตอนนี้อยู่ที่บางคนก็อาจจะรู้กันแล้วนะ กูอาจจะมาไม่มีคลิปลงนะครับ ก็มาดูตลาดมืดนะครับ ผมได้ของผมใช่ของผมอ่ะ
จ้ะ
73% นะครับ แล้วของคนดูกี่เปอร์เซ็นต์กันบ้าง
กุ๊ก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 
อะไรกุ๊กกุ๊กอะไร ก็ตอนนี้คือชุดนี้คือผมอยากได้มากนะครับ มันเป็นกี่เพชรนะ โอ้ไม่ใครจะเชิญมาว่า เป็น กี่เพชรวะนี่ ประมาณ 400 เพชรนะครับ ก็มันถูกมากเลยบัตรสร้างห้องก็คือมันสามารถซื้อได้2รอบนะครับ
วาย
มันสามารถสลับได้นะครับ ทุกคนสลับปุ๊บมันจะขายแบบบัตรสร้างห้องสมมุติผมซื้อ
ไก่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 
เดี๋ยวเงียบก่อนดิ ผมซื้อสมมติซื้อปุ๊บซื้อไปได้5ใบแล้วนะ ซื้อปุ๊บมันสามารถสลับซื้อเพิ่มได้อีกนะครับ ไอ้บัตรสร้างห้องนี่นะครับ ตัวละครก็เหมือนกันนะครับ สมมติซื้อตอนนี้ปุ๊บ
จริงฮึ
นี่ มันไม่มีลดราคานะ แต่ว่า400นี่ก็400นะครับ แล้วก็บัตรเป็นชื่อก็ตามนี้นะครับ เอซุดแม่งจากเป็นตัวละหมื่นเหลือมา100เพชรคิดดูครับ แหมแม่งตลาดมืดตอนนี้ก็โคตรคุ้มนะครับสำหรับคนที่ ได้แบบส่วนลดสูงๆนะครับ เหมือน 90% นี่ก็คือผมไม่ต้องพูดถึงนะ ประมาณน่าจะ9เพชร9เพชร9เพชรเป็นแถวเลยนะครับ น่าจะ9เพชรหมดเลยนะครับถ้า1ลด 100% หรือว่า 90% นะครับ มันน่าจะมีสูงสุด 90% นะครับผมทุกคน เนาะ ก็โคตรคุ้มเลย ก็ส่วนไอ้นี่คือที่ผมสุ่มนะครับ
เข้าร่วมสมรภูมิ
ผมหมดไปประมาณนี้ใน Lucky Royale นะครับ Lucky Royale เป็นของเดี๋ยว อันนี้นะ ผมสุ่มไปประมาณ 4,000 เพชรนะครับ ผมสุ่มหมดไปประมาณเหลือ 2,000 เพชรกว่าจะได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูเขาไปดูนะครับ นี่ ตอนนี้มันผมว่าสำหรับส่วนตัวผม เสื้อสีขาวแม่งอาจจะเท่กว่านะ หูอ่ะหูน่าจะหูสีแดงนะครับ ผมชอบกางเกงเสื้อสีขาวมากกว่านะครับ สีแดงมันอาจดูแบบลึกลักลึกลักยังไงไม่รู้นะครับ พิมพ์เขียวส่วนพิมพ์เขียวนี่ไม่มีแล้วครับ ผมไม่มีพิมพ์เขียวเลยนะครับ ก็กิจกรรมมาใหม่เยอะมากนะครับ GM ช่วงนี้ไม่รู้มันจะหิวตรงหิวตังไปไหนนะดูดิกิจกรรมมาเยอะมากนะครับ ทุกคนกิจกรรมในแบบ Free Fire นี่ โคตรเยอะเลย ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันแต่โคตรเยอะ นี่ก็ดูกอจินี่ดิ แต่ว่าตอนนี้ผมมีบัตรสร้างห้องอยู่ตั้ง8ใบนะครับก็รวมๆซื้อไปก็300 300 300เพชรใช่ไหม300เพชรหรือว่า200เพชร2รอบนะครับ เป็น400เพชรนะครับ400เพชร9ใบนะครับ ก็ถือว่าคุ้มกว่าในร้านค้าตรงนี้นะครับร้านค้าที่ไอเทมใหม่นี่ เห็นไหมมันตั้ง150เพชรนะครับ5ใบกี่บาท5ใบ นี่เห็นไหม10ใบตอนแรก1,500เพชรนะครับ ถ้ารวมคูปองก็400เห็นไหม มันคุ้มกว่าตั้งเยอะนะครับ ตลาดมืดเห็นไหมต้องคุ้มกว่า 1,000 เลยนะ 1,000 เพชรเลยอ่ะ มันมาเสียฟรีๆกับบัตรอ่ะ คือผมหมด10ใบอ่ะ400เพชรเองนะครับ ในตลาดมืดนะครับ โคตรถูกเลย ก็ใครก็รีบนะครับ ตลาดมืดนี่ก็คือเวลาจำกัดนะครับ ส่วนราชาสายเปย์นี่ก็คือคนที่ยังไม่ได้กดรับนะครับ มากดรับได้เลยที่รางวัลตรงนี้นะครับ นี่ส่วนผมกดรับแล้วนะครับ มันได้หมดเลยนะครับ ดูเห็นไหม มันสามารถได้บัตรสร้างห้องหรือว่าบัตรเปลี่ยนชื่อเลยนะครับ ทุกคน
ไม่เห็น
เห็นต้องเห็น แล้วก็ <laughs> มีอีกไหม ก็น่าจะไม่มีแล้วแหละนะผมก็มีแค่นี้ก็โหด บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้า ก็จับ
บาย
<laughs> อะไร ไปบายอะไร ก็ได้แบบอัดได้4 นาทีแล้วเนี่ย ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคนนะ
บาย